สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายนะครับ Astrolux นะครับ CP01 นะครับนะตัวนี้ครับนะครับ เป็นไฟฉายแนว หนีบได้ติดได้นะครับ พูดตรงๆเลยก็คือคล้ายๆ Olight นะครับ ตัวนี้ทางค่ายทางร้านค้าออนไลน์Banggood นะครับให้ผมมารีวิวนะครับนะก็เป็นไฟฉายตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ความสว่างสูงสุด 250 ลูเมนนะครับนะระยะแสงก็จริงๆแล้วเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับ คือพูดตรงๆเลยว่าเขาไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับระยะแสงต่างๆมาให้นะครับ ตัวนี้จะมีแสงขาวแสงแดง แสงขาวจะติดเหลืองนิดนึงนะครับ การชาร์จนะครับจะเป็นการชาร์จ Type C นะครับทุกท่านตรงนี้นะครับนะแล้วก็สวิตช์กดนะครับเปิดปิดจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับนะ หนีบได้นะครับติดได้ก็เนี่ยครับเขาจะมีนะครับเนี่ยติดได้นะครับเป็นแม่เหล็กนะครับหนีบได้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยนะครับนะโอเคนะครับในกล่องได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีตัวกล่องนะครับ ตัวไฟฉาย diffuser นะครับตัว เหมือนโคมนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กเป็นแผ่นเหล็ก 2 อันนะครับนะอาจจะไว้แปะแล้วก็ให้เราเก็บของได้เงี้ยเก็บไฟฉายเก็บอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายคล้องนะครับนะไม่ใช่โทษทีครับ <laughs> ไม่ใช่สายคล้องครับสาย USB-C นะครับนะไว้ชาร์จนะครับ แล้วก็คู่มือ คู่มือนี้คือไม่มีคู่มือความสว่างเลยนะครับ จะบอกแค่ว่ามันใช้งานยังไงนะครับนะเดี๋ยวมาดูตัวข้อมูลจริง ๆ มันจะอยู่ที่หลังกล่องครับทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้บอกอะไรเยอะนะครับนะบอก กระแสไฟเข้าเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุด 250 ลูเมนครับน้ำหนัก 70 กรัมนะครับนะค่อนข้างหนักนะครับนะถ้าเปรียบเทียบกับขนาดมัน นะครับ กระแสไฟที่เข้าเนี่ยนะครับก็ 0.35 แอมป์นะครับนะ LED ไม่ได้บอกนะครับนะบอกแค่อายุ LED นะครับแต่ว่าเป็น LED อะไรสักอย่างที่แสงติดเหลืองนิดนึงนะครับนะขนาดประมาณนี้นะครับแล้วก็ความจุแบตเตอรี่ครับ250มิลลิแอมป์นะครับนะ เวลาในการทำงานก็ 2-90 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ตัวไฟฉายทำงานได้ก็ประมาณนี้นะครับนะแค่นั้นเองครับ ในตัวคู่มือนะครับก็จะพูดถึงการใช้งานนะครับ มีเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทย ภาษาจีนครับนะ ผมเริ่มเบลอๆแล้วนะครับนะพูดเยอะ โอเคครับ มันไม่บอกข้อมูลความสว่างแต่ละโหมดเลยนะครับ มันจะมีความสว่างอยู่ 4 โหมดนะครับทุกท่าน 4 โหมดเนี่ยมันจะบอกแค่ข้อมูลตรงนี้นิดเดียวครับนะว่าหลอดไฟเนี่ยเป็น 6,000 ถึง 7,000K แค่นั้นเองครับนะสว่างสูงสุด 250 ลูเมนระยะแสงไม่ได้บอกครับนะค่า CRI ของหลอด 70 นะครับ แค่นั้นเองครับนะโอเคนะครับ มันบอกว่า LED quantity ปริมาณของหลอด LED มันบอกมี 5 หลอด ผมไม่แน่ใจนะเนี่ยมันอาจจะแบบ หรือว่าแสงแดง 4 หลอด อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเขาไม่ได้บอกไว้นะครับนะโอเคนะครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ ไม่ได้ใช้งานอะไรยุ่งยากเลยนะครับ มาดูครับ มันก็จะมีสวิตช์นะครับในการเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ กด 1 ครั้งเปิดนะครับ กด 1 ครั้งปิดนะครับ แสงจะมีการจำแสงนะครับ แสงขาวนี่จะมี 4 ระดับนะครับนะถ้าจากสถานะปิดกดแช่ไว้จะเข้า moon mode เลยนะครับนะจะเบาสุดเลยนะครับ กดแช่ต่อนะครับ ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 นะครับนะมีความจำนะครับนะมันจะจำแสงล่าสุดได้นะครับ ไม่มีการ double click เพื่อไปโหมดแรงสุดนะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าจากสถานะเปิดเรา double click นะครับ เปิดหรือปิด double click จะได้แสงแดงนะครับ แสงแดงมี 2 อย่างครับ ก็คือแดงคงที่กับแดงกระพริบนะครับนะแค่นั้นนะครับนะ โอเคนะครับ กด 2 ครั้งจากแดงก็จะกลับแสงขาวนะครับ ประมาณนั้น กด 3 ครั้ง 1 2 3 ก็จะได้เป็นโหมดประมาณว่า beacon นะครับนะโหมดขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับนะ ปึ๊บอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าปิดไปปุ๊บแล้วกด 3 ครั้งจะได้ strobe นะครับ 1 2 3 นะครับ มันจะต่างกันนะครับนะ โอเคนะครับ กด 1 ครั้งก็กลับนะครับ จากสถานะปิดกด 2 ครั้งปุ๊บปุ๊บนะครับ ก็จะได้แสงแดงที่มันจำไว้นะครับ คือมันจำแดงกระพริบไว้นะครับนะ ทำนองนั้นนะครับ ในส่วนของ diffuser นะครับ ดึงออกอย่างนี้เลยครับนะ ปุ๊บด้านหน้าก็จะเห็นโลโก้ Astrolux นะครับนะ แล้วก็เราก็เอาครอบใส่ตรงนี้เลยครับนี่ครับมันจะเข้าร่องแบบนี้นะครับปุ๊บนะครับ ก็เป็นไฟเปิดพออ่านหนังสือได้อะไรประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดไม่ต้องการให้แสงเป็นลักษณะแบบพุ่งมากนะครับ เราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับนะ ปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนเป็นแสงแดงได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับนะ โอเคนะครับ นี่ก็คือ diffuser นะครับ ก็ถอดเก็บก็ง่ายครับนะปึ๊บเก็บเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับนะ ทำนองนั้นนะครับ การล็อกไฟฉายนะครับ จากสถานะปิดกดแช่ค้างไว้ประมาณ 2 วิครับ 1 2 นะครับ ล็อกแล้วครับ เรียบร้อย ล็อกก็จะกดไม่ติดนะครับปลดล็อกก็ 2 วิครับ1เรียบร้อยครับนะ เสร็จแล้วครับนะ นี่ก็คือไฟฉายนะครับ แนวติดได้หนีบได้นะครับนะเริ่มออกมากันเยอะหลายค่ายแล้วผมเห็นมา 3 ค่ายแล้วนะครับนะก็น่าสนใจนะครับนะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ ถ้าจะปรับปรุงอะไรนะครับ ตัวนี้ต้องในความคิดผมนะ 250 ลูเมนไม่พอครับ มันควรจะเป็น 400 500 นะครับ ถึงจะสู้กับคนอื่นได้ แล้วก็ ในส่วนของความจุแบตเตอรี่นะครับ ความจุแบตเตอรี่เนี่ย 250 มิลลิแอมผมว่าน้อยไปนะครับ อย่าง Olight เนี่ยมันใส่มา 500 เลยนะครับนะ ก็ถ้าจะแข่งกับคนอื่นเนี่ยมันควรจะเพิ่มไปอีกนะครับนะ โอเคนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูแสงครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Astrolux นะครับ CP01 นะครับ อยู่ที่สนามบาสนะครับ แสงเขาก็จะมีประมาณ 4 ระดับนะครับ แต่ว่าระดับที่จะโชว์เนี่ยก็คือระดับ 1 2 3 นะครับ ไม่ได้โชว์โหมด moon นะครับ อันนี้คือระดับที่ 1 ก็สว่างมากพอครับในการเดิน นี้ระดับที่ 2 นะครับทุกท่านที่สนามบาส ผมพอมองเห็นโกบาสนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้ให้ข้อมูลมานะครับว่ามันสว่างเท่าไหร่นะครับระดับ 1 ระดับ 2 นะครับ เดี๋ยวไประดับแรงสุดครับ ระดับแรงสุดมีข้อมูลนะครับก็คือ 250 ลูเมนนะครับ เปิดได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แสงก็จริงๆ ตัวนี้แสงสวยนะครับ ก็คือมีสปอตกลมๆ แล้วก็ spill แสงกระจายดีนะครับนะ นี่คือสวยเลยนะครับ แสงแดงก็มีนะครับ แต่ว่าจะสาธิตเฉพาะ แสงขาวนะครับที่สนามบาสนะครับส่องที่ตัวบ้านระยะ 25-30 เมตรโอเคครับนะมองเห็นได้ดีนะครับ ก็แสงก็ออกจะติดเหลืองๆนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วในโหมดต่ำกว่านี้อาจจะมองเป็นเหมือนติดอมเขียว แต่ว่าก็ ไม่ได้ผมมองว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ดีครับนะแต่สิ่งที่ควรปรับปรุงนะครับ ผมมองว่าความสว่างเขาน่าจะมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยนะครับ อย่าง Olight เนี่ยพวกนี้500 ลูเมนได้นะครับนะความจุแบตเช่นกันครับ ตัวนี้ความจุแบต 250 มิลลิแอมนะครับ ควรจะอัพเป็นสัก ราวๆสัก 500 น่าจะดีนะครับนะประมาณนั้นนะครับ มันถึงจะ สมน้ำสมเนื้อกับคู่แข่งหน่อยประมาณนั้นนะครับนะเพราะว่าตัวมันก็ขนาดเท่าๆกันนะครับนะ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ดีครับ มีประโยชน์นะครับนะแล้วก็ใช้งานง่ายครับ ใช้งานง่ายหลากหลาย ติดตัวพกง่ายนะครับ แล้วก็ ใช้ในยามฉุกเฉินอะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับนะค่อนข้างโอเคมากนะครับ เนี่ยผมส่องที่สนามบาสเนี่ยก็ คลุมพื้นที่ได้ดีครับนะมองเห็นวัตถุต่างๆนะครับนะได้ดี แสงก็ถือว่าสวยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าแรงกว่านี้ได้เนี่ยมันจะดีเลยนะครับนะมันจะดีเลยไฟฉายไม่ร้อนเลยนะครับนะเพราะว่า 250 ลูเมนนี่ก็ธรรมดามากนะครับนะ กินพื้นที่ราวๆสนามบาสได้กำลังดีครับนะครับระยะแสงไกลสุดถ้าจำไม่ผิด 45 เมตรนะครับนะก็ขนาดสนามบาสนี่ก็ถือว่าครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็ น่าจะมีประมาณนี้ครับเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ถ้าอัปเกรดแบตเตอรี่ให้มีความจุเพิ่มมากขึ้นนะครับและความสว่างอัปเกรดมากขึ้น ก็จะดีเลยนะครับนะมันก็จะทำให้ไฟฉายตัวนี้นะครับ ใช้งานได้นานขึ้นนะครับนะ แสงยังไม่ drop นะครับแสงยังไม่ drop นะครับก็ คงมีเท่านี้นะครับเกี่ยวกับไฟฉายตัวนี้ถ้าสนใจก็ลองดูได้ที่ banggood.com นะครับนะหรือถ้าผมมีลิงก์ผมก็จะแนบไว้ให้ที่มุมล่างซ้ายนะครับก็ไปดูลิงก์ที่ Shopee ได้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ